โอ้โห ช่างวันนี้ทำไมนักเลงจังเลยคะ
ไม่มีข้อง ไม่มีข้อง
ไม่มีข้อง ไม่มีข้องแปลว่าอะไรอ่ะไม่มีข้อง
มันว่ายุ่งกันนี่ละ
โอ้มันไม่ยุ่งกัน
ไม่มียุ่ง
เด้อเด้อพี่น้องนี่นี่นี่แบบนี้เด้อสายม้วนมาแบบนี้เด้อค่ะเอาใส่ถุงพลาสติกแล้วหอยแบบนี้เด้อค่ะบ่มีม้วนบ่มีของทางเพิ่นว่าจังซั่นล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดดีเฮ็ดง่ายมาก นี่เพิ่นก็ เรียกสปริงเกอร์
แล้วก็มีตัวนี้น้ำเขินตัวยังพูดเนี่ย
ตัวอะไรตัวจุกเสียบ
จุกเสียบนะ
ไหนตัวเล็กๆตัวเล็กๆเล็กน้องเออนี
ตัวเล็กๆไป่เสียบกับสายยางกับไอ้ ท่อ PE
อ๋อ เอาไว้เสียบกับข้อเมน PE
เนี่ยมาเสียบใส่สายยางเนี่ยมาดู
เดี๋ยวจะ โอ้
เนี่ย
อันนี้ตัวนี้
เผื่อใครไปซื้อมาใส่มันง่ายหมู
ดู เอาเสียบกับสายแพ็คโคเข้าไป
เสียบยากหน่อยนึงเนี่ยเสร็จเรียบแล้ว
เออเดี๋ยวเราก็เจาะรูเลย
สต็อปไปก่อน
ต๊อปทำไม
เนี่ย เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กะเอานะครับ ว่าจะเอาวงขนาดไหนของต้นนะครับ แต่เราก็เจาะด้านนอกไว้ก่อนเพื่อโยกย้ายเข้านอกเข้าในได้นะครับเนี่ยเวลาเจาะนะครับ เนี่ยไอตัวที่เจาะของเขานะครับ ตัวไม่กี่บาท แน่เป็นรูเลยเห็นไหมครับลองดูสิเห็นไหม
ไหนดู
นี่ไง
โอ
เป็นรู้แล้วแล้วก็เอาสายอันนี้เสียบเข้าไปเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับไม่มีหลุดนะครับมันมีล็อกของเขานะครับ
อึ๊บ เรียบร้อย อ๋อ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่มเป็นสี่หัวนะครับ
ง่ายง่าย
ง่ายๆนะครับสบายๆใครก็ทำได้เนี่ยตัวเนี้ยตัวเจาะนะครับ
นี่ตัวเจาะ
นะครับเป็นสี่หัวเรียบร้อยนะครับ ที่เรา เอามาเสียบแล้วทีนี้ลืมเจาะใส่นะครับ พอดีเปิดน้ำเห็นนะครับ เป็นข้อดีนะครับสปริงเกอร์มินิใส่หลายหัวเวลาตันหัวใดหัวหนึ่งเราก็ยังจะเหลือนะครับ ถ้าเรามีหัวน้อยเวลาตันก็ ทำให้ทุเรียนไม่ได้น้ำก็จะอาจจะ แต่เสียหายได้นะครับทุเรียนจะขาดน้ำได้แต่พอดีของเรา มีหลายหัวตันหัวหนึ่งสองหัวเราก็ยังเหลือนะครับ เราก็จะทำแบบเดิมเด้อ เสียบ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เอาที่เจาะไปเจาะเลยนะครับ เจาะเหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเจาะเฉียงนะครับไม่เจาะตั้ง เพราะว่าเราจะให้ไปฝั่งนู้น เราจะเจาะถึงเฉียง วางแล้วก็ทิ่มไปเลย เนี่ย ไม่มีน้ำนะครับไม่ได้เปิดเห็นไหมครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย เรียบร้อย ถ้าเสียบเป็นเฉียงเนี่ยมันจะไม่พับสายเราจะไม่หัก อุปกรณ์ต่อไปคือกรรไกรนะครับ ที่เรามาวางเรียงไว้เราวัดความยาว เผื่อโยกย้ายได้นะครับ ตัดเลยปั๊บเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็มาเสียบหัวสปริงเกอร์คือเก่าเนี่ย เราตัดแล้วก็มาเสียบเลย เรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะนี้แต่เราลืมใส่ช่องนี้ <laughs> ใหม่ ใหม่เข้ามานี้
เออสอดเข้าไป
เราสับเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเสียบใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆสบายๆใครๆก็ทำได้ไม่ต้องใช้กาวนะครับ กาวมีไว้ให้ดมนะเพื่อนๆ <laughs> แต่เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักกาวนะครับถ้ายุค 90 นะครับ จะรู้จักกาวนะครับ
อันนี้ยุค90วันนี้
หนุ่มยุค 90 จะรู้จักกาวนะครับ เอาไว้เพื่ออะไรนะครับ คนอื่นเขาไว้ปะยางรถนะครับ แต่ทางเรานี่เก็บไว้ใช้นะครับ
เก็บไว้ค่ะ
<laughs> ขำๆนะครับทำสบายๆที่สวนเกษตรไร่มาจันทร์ที่สวนทุเรียนอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุเรียนภาคอีสานนะครับ สุดยอด
ทำอะไรข้างๆเนี้ย
น้ำมันตันก็
ตัน โอ้นี่
น้ำสปริงเกอร์ตันใช่ไหมนนเห็นไหม
ตันแล้ว โอ้
พุ่งจวดจวดเลย
ไม่เห็นตันเลยมันออกทีแล้วดิ
เอากับไปเปิดหางมันออกแล้ว ตอนไม่เปิดแต่มันเคยออกบอก
โอ้
ไหลจวดจวดเลย
นี่นะคะช่างเขาเลยมาเจาะออกแล้ว แก้ไขง่ายเลยที่สวนเราอ่ะ เป็นพื้นของง่ายตรงนี้
ไม่ต้องทากาว
ต้องไปทากาวนะคะเจาะเสียบอย่างเดียว
อันนี้มันตันแล้วก็ เรามาทำใหม่นะครับ
ทำไม โอ้ทำง่ายดีจังเลยนะช่างเนาะ
เราไม่ต้องใช้กาว
คือทำง่ายดี
นั่นออกแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
ง่ายๆหมูหมู
หมูเลยเนาะ
ไม่ต้องใช้กาว เนี่ย กาวเอาไว้ดม <laughs> เนี่ยมาดูทางนี้
ดูทางไหนเห็นอยู่นี่นะมันพุ่งจุดๆอยู่นี่
เห็นไหม นางจุดๆเนี่ยแล้วก็มีหั
นะ
วเสียบเงี้ย
เออ
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยไม่ต้องใช้
จิ้มเข้าไป
นั่นหมุนแล้วหมุนแล้วติ้วติ้วเลย
อ๋อนั่นหมุนแล้วติ้วๆเลยค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ ง่ายๆเองเด้อค่ะ
หมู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 
เออ
สปริงเกอร์มินินะครับ ที่สวนทำแบบนี้แหละสบายดีไม่ต้องใช้กาว
เออเนาะ แก้ไขง่ายเนาะ
กาวไว้ดม <laughs> อายุ 90 นะ คนยุค 90 จะเข้าใจนะครับ
ก็หยุดการสูญไปก่อนจ้ะ
เรื่องกาว <laughs> เด็กสมัยใหม่เขาไม่รู้จักนะครับกาว แต่ยุค 90 จะเข้าใจ เรื่องกาว ตัวนี้สงสัยตันหรือเปล่านี่ค่อยๆเนี่ย สงสัยแหละ
ตันอีกแล้วนะ
แล้วก็
เออตันจริงด้วยเลย
ฉีกดู อ้าว
แรงเลย
ไม่เห็นแรงเลยตัวเนี้ย
แต่ว่าวาวกลับหัวกลับหางแน่
ตาไม่เห็นหูไม่เอาไม่ดูแล้ว
เป็นเพราะวาวกลับหัวแน่
นะ
วาวที่เราเสียบตรงนั้นน่ะมันจะมีกลับหัวกลับหางแล้วมันก็จะไม่ออกแรง ใช่เออตรงนั้นแหละ ต้องกลับหัวท้ายมันถูกต้องมันถึงจะแรง มันก็แรงดีจุด
มันไม่เห็นหูอ่ะ มาดูสิ
กลับหัวกลับหาง
เดี๋ยว
เอาสีข้างเนาะ
โอ้กลับหัวอีหลี
ถ้ามันกลับหัวแล้วมันจะออกค่อยอ่ะเปลี่ยนใหม่แล้วเด้อทุกคนนะเบิ้งบัดเนี่ย
คือเก่า
คือเก่าอยู่บ่
หรือเปลี่ยนวาล์วเลยดีกว่า
เปลี่ยนวาล์วเลยค่ะเปลี่ยนวาล์วเลย เอาเด้อพี่น้องคะ ดูหัวสปริงเกอร์เข้าค่ะ นี่นะคะถอดออกถอดเข้านะคะ นี่ค่ะก็มาเปลี่ยนตัวที่มันตันเด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นติ้วติ้วอยู่เป็นมินิอยู่นะคะบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
ยังไม่เป็นไอ้อย่างอื่นเด้อเป็นมินิสปริงเกอร์อยู่
เปลี่ยนวาล์วตัวใหม่แล้วค่ะก็เปลี่ยนวาล์วตัวใหม่แล้วเอาแรงขึ้นตั้งเยอะเด้อนั่น มาโอ้ยวิ่งกระจายเลยบาทนี่
แสดงว่าเป็นเพราะวาล์ว
เออ
วาล์วเสื่อมสภาพ
สุดยอดสุดยอด
อู้มันแกงมันแห้งเกินไอ้ขับไปขึ้น
แห้งโคตรบอก
เออ
เออเอาสุดยอดนะช่างสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออเยี่ยมเลยว่ะ
กับมินิสปริงเกอร์
สุดยอดเลยว่ะ
ออกน้อยแต่อาศัยหลายหัว กระจายได้ทั่วถึง
หลายทั่วถึง
ดีกว่าใช้สองหัวต้นใหญ่ๆเราใส่สี่หัว
ใหญ่สี่หัว
ไปดูฝั่งนู้นเลยสี่หัว